ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบแปดมิถุนายนได้พี่น้องเด้อสองห้าหกแปดพี่น้อง พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่พี่น้องนะครับของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับเนาะ เหลืออยู่สองสำนักพี่น้อง นะครับยังบ่ได้ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณานะครับเนาะยังบ่ได้ลงยากหันยากนี่พี่น้องเอ้ย ยากหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หนาให้หนาหน้าหนาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องนะครับก็สาเวลาจักน้อยจังใดก็ยังได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็จะดีได้พาไปรุ่นไปชมไปพิจารณากันแน่นอนมื้อแลงนี้สองทุ่มครึ่ง รู้ผลกันแน่นอนสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับ ฝนก็ดีพี่น้องฝนก็ดีหลาย นะครับบืดเดียวตกบืดเดียวเศร้าบืดเดียวเศร้าบืดเดียวตกนะครับ ทางภาคใต้ภาคต่ำภาคกลางเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องเดี๋ยวพอใจดีไปใส่วันที่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตัวสรุปกัน นะครับวันที่สิบแปด วันที่สิบแปด มิยอ นะครับ มิยอ สองห้า หกแปด นี่คือแนวทางของปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของปู่อุดร นะครับเพิ่นสิให้พี่ให้น้องไปจังใดเพิ่นสิให้พี่ให้น้อง โตใดนะครับ พี่น้องก็มาพิจารณาเอาเบิ่งเอาแย่งเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนา ลาว พัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา ปู่สอนเออปู่อุดรประธานโทษพี่น้อง ปู่อุดร นะครับ ปู่อุดร ลูด พี่น้องเป็นลูดหยังเนาะ ลูดตัวเดียวอันเดียว ลูดตัวเดียวอันเดียวพี่น้องนะครับ ลูดตัวเดียวอันเดียวคือ แปดพี่น้อง นะครับ แปดเม็ดเดียว นะครับ พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ แปดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยฮ้อน เอ้าฝนสิตก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ แนวทางมีเข่ามีหลุดครับผม นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ นะครับ ปู่อุดรนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งชุดสามตัวของเพิ่นก่อน ชุดสามตัว ชุดสามตัว ชุดสองตัว ชุดกัน นะครับ ชุดสามตัวของ ปูเนาะ นะครับชุดสามตัว นะครับ ห้า แปด สอง นะครับ ตัวที่สอง ชุดสองตัวพี่น้อง แปดสอง นะครับ ชุดกันพี่น้องชุดกันเด้อ ชุดกัน แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง นี่คือชุดกันพี่น้อง นะครับ นี่คือชุดกันเด้อ นะครับพี่น้องมักกะจัดคัดกะพันบ่ว่ากันนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ นะครับว่าแนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เป็นอย่างไรพี่น้องนะครับ วันที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้อง ลูดแปดเม็ดเดียวพี่น้องจับคู่สามตัวพี่น้องห้า แปดสองเด้อ ห้าแปดสองพี่น้อง ชุดสองตัวฟันธงไปที่แปดสองพี่น้อง นะครับฟันธงไปที่แปดสองพี่น้อง ชุดกันแปดศูนย์แปดหนึ่งพี่น้อง นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วมื้อแลงรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ